สงครามการขับไล่ขอมสมัยสุขโขทยัยการวางรากฐานแห่งเอกราชสงครามการขับไล่ขอมนับเป็นเหตุการณ์สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทยเนื่องจากเป็นจุดเปลี่ยนที่นำไปสู่การสถาปนานอาณาจักรสุขโขทยัยอันเป็นอิสระและวางรากฐานความเป็นบึกแผ่นของคนไทยในดินแดนสุวรรณภูมิบริบทก่อนการขับไล่ขอมในช่วงก่อนพุทธศตวรรษที่18ดินแดนแถบุ่มแม่น้ำยมและน่าน ตั้งของสุขโขทัยในเวลาต่อมาอยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรของโบราณจัก,กรวรรดิเขเมรซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองพระนครอังกอร์ขอบได้แผ่ขยายอำนาจเข้ามาปกครองและตั้งเมืองหน้าด่านสำคัญหลายแห่งรวมถึงเมืองสุขโขทยัยและเมืองศรีสัชนาลัยผู้นำการขับไล่ขอบบุคคลสำคัญที่มีบทบาทหลักในการลุกขึ้นต่อบ้านและขับไล่อิทธิพล ของออกจากดินแดนสุโขโทัยมีอยู่สองท่านคือ 1. พอ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราดมีเชื้อสายราชวงศ์ตองแก่และมีความสมคัญทางเคญาติกับกริย์ขอมได้รับพระราชทานพระขันใช้สีและพระนามสีอิบบนทรบดิตพาทิศจากกริสัขอม 2. พอ่อขุนบางกลางหาวหรือพ่อขุนบางกลางเท่าเจ้าเมืองบางยางสหายร่วมรบคนสําคัญของพอ่อขุนผาเมืองเหตุการณ์สําคัญ การรวมกำลังพ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกลางหนาวได้ตกลงร่วมกันที่จะรวบรวมกำลังคนไทยเพื่อขับไล่นาจของขอมที่ปกครองเมืองสุขโขทัยในขณะนั้นซึ่งมีนางขอมชื่อขอมสบัดขอลำพงเป็นผู้ปกครองดูแลอยู่การยึดเมืองสุขโขทยัยทั้งสองาาท,ท่านาาขขได้นำทัพเข้าโจมตีและสามารถยึดเมืองสุโขทัยจากขอมได้สำเร็จนับเป็นการปลดแอกงจากที่บนขอมโดยตรง,งการสถาปนาอาณาจั าขับไล่ขอมได้สําเร็จพ่อขุนผาเมืองได้อภพิเษษให้พ่อขุนบางกลางหาวขึ้นเป็นกาษัตริย์ครองกรุงสุโขทยัยส่งพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทาิติ์ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วงและได้มอบพระขันชัยสีพร้อมพระนามศรีอินทรปติธาทิตย์ที่เคยได้รับจากขอมให้แก่พ่อขุนศรีอินทาิติ์ด้วยเพื่อเป็นการประกาศอิสรภาพและความชอบธรรมในการปกครองส่วนพ่อขุนผาเมืองได้กลับไปครองเมืองราชตามเดิมผลลัพธ์และความสำคัญ การสิ้นสุดอิทธิพลของสงครามครั้งนี้ถือเป็นการยุดอำนาจปกครองโดยตรงของขอมในดินแดนสุขโขทยัยและบริเวณใกล้เคียงการสถาปนาอาณาจักรสุขโขทยัยนำไปสู่การก่อตั้งอาณาจักรสุขโขทยัยซึ่งเป็นอาณาจักรของคนไทยที่มีความเป็นอิสระและมีเอกลักษณ์เป็นของตนเองทั้งทางด้านการเมืองการปกครองศาสนาและศิลปวัฒนธรรม การวางรากฐานความเป็นชาติเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการรวมตัวของคนไทยและการสร้างความเป็นปึกแผ่นของชาติในเวลาต่อมาโดยสรุปสงครามการขับไล่ขอมในสมัยสุขโขทยัยแม้จะไม่ได้มีบันทึกรายละเอียดการรบที่ชัดเจนมากนักแต่ถือเป็นก้าวแรกอันยิ่งใหญ่ที่แสดงถึงความกล้าหาญความสามคัคคีและความปรารถนาในอิสรภาพของบรรพชนไทยนำไปสู่การสร้างสรรค์อาร,อรายธรรมสุขโขทยัยอันรุ่งเรืองในการต่อมา